ดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พรุ่งนี้ขอเชิญตักบาตรพระห้าร้อยรูป ที่หน้าอำเภอ
ไม่เคยทำบุญใหญ่ขนาดนี้อยากให้ปีหน้ามีอีกนะคะ เป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานตรงนี้นะคะ
เป็นประเพณีที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นตลอดทุกปีนะครับถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่
จากวันนั้นที่เลยผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกันและเวลานั้นพาให้ฉันได้มาเจอเจอ บุญเท่านั้นปลื้มใจไม่เบาเข้ามาทำให้ใจของเราสุขจริงแท้ทุกครั้งที่ฉันได้นึกถึง
ครับ ครับสวัสดีครับผม นายประยูรอารัญวุฒิครับรองผู้ว่าการจังหวัดเลยครับซึ่งวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรม ทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ห้าร้อยรูปนะครับซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับซึ่งมีความปลื้มปิติแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็น วิถีชีวิตของชาวพุทธของเราร่วมกันในเรื่องของทานศีลภาวนาต่างๆนะครับก็จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเองยิ่งในช่วงของ ปีเก่าจะขึ้นปีใหม่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคือวันนี้ขณะนี้ทำดีที่สุดคือทำใจเราให้สงบ สว่างสะอาดทำให้ชีวิตของเราเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับในเรื่องของการทำบุญในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับกับทุกพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันนะครับถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่ที่เราได้ร่วมทำบุญในพระสงฆ์ห้าร้อยรูปที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยในวันนี้นะครับถือว่าเป็นสิริมงคล
บุญเท่านั้นช่างแสนสุขใจ เธอยังจำได้อยู่ใช่ไหมภาพบุญเก่าๆอยากให้รู้ว่าฉันสุขใจ ไม่ลืมเลยปลื้มตลอดไปและอยากรู้ว่าเธอนึกถึงบุญบ้างหรือเปล่า เพราะใจฉันมีแต่บุญมีแต่บุญเท่านั้น ในสมองมันมีแต่บุญ
ภูมิบดินทร์คงเป็นธรรมค่ะในอำเภอภูเรือนะคะทำบุญตักบาตรพระห้าร้อยรูปในวันนี้นะคะเกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอภูเรือทุกภาคส่วนนะคะร่วมกับคณะสงฆ์ของอำเภอภูเรือและก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือค่ะที่ได้จัดบุญใหญ่ ครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะความรู้สึกในวันนี้นะคะเห็นบรรยากาศในการที่พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะคะก็มีความปลื้มปิตินะคะแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วนะคะก็มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานตรงนี้นะคะ
หนูชื่อนางสาวกันกนกบุญหนักนะคะ มาจากโรงเรียนภูเรือวิทยา วันนี้หนูดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาทำบุญ เป็นการมาทำบุญครั้งแรกที่ใหญ่ขนาดนี้ที่หนูเคยได้มาค่ะ ได้ช่วยเหลือพี่ๆ ได้ช่วยเก็บของ ช่วยเก็บขวดน้ำหนูอยากชวนพี่ๆมาทำบุญเยอะๆนะคะ อยากให้ปีหน้ามีอีกด้วยค่ะ
ภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างจะปลื้มบุญนี้ไปจนตายสุขใจทุกครั้งการบรรยายไม่หายเลือนลางภาพบุญทุกงานยังคงจดบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพบุญยังชัดเจนทุกบุญที่ผ่านภาพ
หนูนางสาวนภัสนันท์ศรีบุรินทร์เป็นนักเรียนจากโรงเรียนภูเรือวิทยานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญตักบาตรพระ ห้าร้อย รูปที่หน้าอำเภอวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานี้นะคะ หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยทำบุญใหญ่ขนาดนี้ อยากให้ปีหน้ามีอีกนะคะ เป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็ประทับใจมาก ดีใจที่ได้ร่วมบุญใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ ประทับใจพี่น้องชาวภูเรือทุกคนที่มาทำบุญตักบาตรด้วยกันในวันนี้ค่ะ
ชัดเจน ชัดเจน ภาพบุญทุกบุญยังคงจดจำ